สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ เข้ามาใหม่สำหรับหนึ่งคันนะครับ เป็น Nissan Navara Navara Caliber เครื่อง 2.5 นะครับ คันนี้เป็นตัวสูง ยกมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นรุ่น6เกียร์ คันนี้เป็นรถปี 2010.11 นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี สีสันรอบคันสวยงาม เป็นตัว EL นะครับ ภายนอกสวยช่วงล่างดีนะครับ ยางดีซีเซน ใครมองหารถกระบะใส่งานอยู่ หรือไผที่มักค่ายนิสสันนะครับ สามารถ เข้ามาชมมาทดลองขับได้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันครับ ภาษีเต็มนะฮะภาษี68นะครับ ภายในสวยนะครับ เบาะหลัง เพดานนะฮะ นี่นะครับแผงประตูเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ยางนะครับ ยางยังดีนะครับ สีสันรอบคันสวยงาม ตัวนี้เป็นตัว EL นะครับ ตัวท็อปนะฮะ มี control พวงมาลัยนะครับ เครื่องเกียร์นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องเครื่องดีเครื่องนิ่มเดินเรียบนะครับบ่มีสะดุด แอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะ สำหรับใครสนใจ Nissan Navara Caliber คันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางเบอร์โทรศัพท์ 0840586805 นะครับคันนี้เสนอขาย ราคาที่ 189,000 บาทนะครับ 189,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ 189,000 บาทเล่มพร้อมโอนนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ